เดี๋ยวต้องบอกพ่อก่อนว่าตอนนี้ลูกสาวอยู่ข้างในนะ
ในรถอะ
ฮะ
ในรถเหรอครับ
ในคุก อยู่ข้างในเรือนจำ วันนั้นเต้ยไปทำข่าว ข้างในเรือนจำอ่างทอง นะครับแล้วก็ได้คุยกับ นักโทษหลายๆคน เบียร์ก็คือหนึ่งคนในนั้น
เกย์เขาเกย์แน่ๆอย่างเงี้ย
ตกใจไหม
ครับ
ตอนนี้คิดยังไงครับคุณพ่อ
อยากจะถ้ามันอยากจะถามลูกว่ามัน โดนเรื่องอะไรเราไปเกย์ทำไมอะไรยังไงผมก็ไม่อยากให้เขามาเหมือนเราไง ผมก็คนเกย์